สวัสดีครับผมน้อยบ้านกูเองครับอย่างที่เห็นชื่อคลิปเลยนะเราจะทำพู่กันจากขนหมออ้อยกันหลายๆคนพอได้ยินคำว่าพู่กันจากขนหมออ้อยเนี่ยก็จะแบบ ไอ้เหี้ยอะไรสาระอะไรเงี้ยใช่ไหมมึงทำเหี้ยอะไรอะไรเงี้ยที่ผมคิดที่จะทำเนี่ยก็ต้องบอกก่อนว่าพู่กันโดยทั่วไปเนี่ยเป็นพู่กันที่ใช้ขนที่สังเคราะห์จากพลาสติกใช่ไหมทำเอาพลาสติกมาทำเป็นขนอะไรเงี้ยแต่ว่ามันจะมีพวกพู่กันดีๆพู่กันสีน้ำพู่กันอะไรต่างๆที่มันต้องใช้คุณภาพของตัวขนนะเขาจะใช้ขนของกระรอกหรือขนของสิ่งมีชีวิตอื่นๆที่เป็นสัตว์ตัวเล็กแบบนี้ใช้เป็นเรื่องปกติเลยนะก็มันน่าสงสัยนะว่าเฮ้ยเราจะทำยังไงดีที่จะมีขนที่มาจากธรรมชาติโดยที่ไม่ได้เบียดเบียนสิ่งมีชีวิตอื่นถ้าเป็นผมถ้าเป็นหนวดนะมึงไว้หนวดอ่ะมึงไว้ผมอ่ะแล้วขนส่วนไหนที่ไม่เคยได้รับความสนใจจากผู้คนขนาดนั้นนั่นคือขนหมออ้อยนั่นเอง เป็นไงพอฟังนี้ปุ๊บมึงรู้สึกไอ้เหี้ยขนหมออ้อยเราก็มีสาระเหมือนกันแล้วหรือยังเราจะไว้เราจะตัดไม่มีใครรู้เพราะนั้นมันเป็นขนในพื้นที่ที่ไม่ได้จำเป็นต่อการใช้ชีวิตสักเท่าไหร่ก็เลยคิดว่าเหมาะในการที่จะเอามา reuse ให้มันเกิดประโยชน์อะไรได้ไหมโดยที่ไม่ได้คำนึงถึงว่าไอ้ขนส่วนไหนเนี่ยมันดูมีคุณภาพในการอุ้มน้ำมากกว่าอะไรก็ไม่ได้สนนะเราจะลองลดสิ่งที่เบียดเบียนชีวิตอื่นและใช้สิ่งที่เรามีอยู่แล้วโดยไม่เบียดเบียนตัวเองด้วยอันนั้นคือ point ที่1ที่คิดว่าน่าสนใจนะส่วน point ที่2เนี่ยก็ต้องมาถามตัวเองดูเนาะถามผมถามทุกคนดูว่าเฮ้ยทำไมการที่เราเอาขนหมออ้อยมาทำพู่กันเนี่ยถึงรู้สึกแบบคิกคักคิกคักตลกถ้ามันเป็นขนของผมมาทำพู่กันคุณจะรู้สึกแบบตลกไหมไม่เนอะไหมมันก็พู่กันที่สร้างจากผมของมนุษย์ก็ฟังดู make sense ฟังดูน่าสนใจดีแต่ทำไมพอเป็นขนที่ใกล้เคียงกับอวัยวะเพศคุณถึงแบบรู้สึก บ้าปัญญาอ่อนอะไรเงี้ยคุณกำลังอคติอยู่หรือเปล่า มันเป็นเรื่องของความอคติไหมที่เป็นขนส่วนลับแล้วมันจะต้องแบบคิกคักคิกคักอะไรอย่างงี้คลิปนี้คิดว่ามันจะได้2เรื่องนะคือเรื่องของการลดทอนการเบียดเบียนสิ่งมีชีวิตอื่นได้ไหมกับการลดอคติของสิ่งที่ใกล้เคียงกับอวัยวะเพศพูดปุ๊บดูมีสาระขึ้นมาเลยทั้งที่เริ่มต้นมันก็แค่อยากจะเอาขนหมอยมาทำเท่านั้นแหละนะโอเคอะไปลองทำกันเลยดีกว่านะครับก็ตัวก้านพู่กันเนี่ยก็จะเอาพู่กันราคาถูกๆเนาะเหลือรูปโบโบไว้ต่อมาคือจะเป็นกาวนะกาวยูฮูเพื่อหยอดกาวลงไปในรูนะแล้วก็อันนี้ครับพระเอกของเรานั่นคือหมออ้อยนะหมออ้อย หมออ้อยต่อมาเนี่ยก็จะเป็นลวดนะเป็นลวดแบบนี้แล้วก็จะมาพร้อมกับตัวแท่งหลอดพลาสติกนะ ที่เอาไว้คลุมข้างบนทำไมต้องมี2อันนี้หลายๆคนจะไม่รู้นะว่าพู่กันเนี่ยไม่ได้มีแค่ไอ้แบบนี้อย่างเดียวเป็นแบบนี้แล้วเป็นขนขึ้นมาเพราะว่าพู่กันคุณภาพโหดๆที่ artist ตัวตึงเขาใช้กันนะแบบคนเล่นเขารู้กันนะมันจะเป็นพู่กันแบบนี้ ดูเป็นลิงก์ insert เอาจะเป็นพู่กันที่จะใช้วิธีการเหมือนเป็นหนังหลอดเหมือนสายยางครอบไปกับตัวก้านเนาะแล้วก็จะเอาลวดเหล็กเนี่ยพันขนสัตว์อันนั้นไว้อันนั้นมันคือแบบพู่กัน high quality เดี๋ยวเขาจะใช้เทคนิคแบบนั้นมันจะไม่ได้แบบออกมาจากโรงงานแบบนี้เพราะนั้นเราจะใช้เทคนิคแบบนั้นแหละโดยการใส่ขนลงไปใส่กาวลงไปใส่ขนลงไปแล้วก็ครอบแล้วก็ค่อยมัดอีกทีหนึ่งนะมันเริ่มกันเลยดีกว่าก็ไม่รู้ว่ารอดไหมนะครับก็ต้องลองดูเริ่มต้นจากเราจะทำให้ตัวขนทั้งหมดเนี่ยมันดูเป็นอ๋อ <laughs> กูยังมีอคติอยู่นะเริ่มจากทำให้ขนเนี่ยมันเป็นก้อนพุ่มเดียวกันให้ได้ก่อนความยากนี่น่าจะเป็น part นี้แหละที่มันจะแบบทำให้เป็นพุ่มเดียวกันได้อย่างไรเพราะว่าขนธรรมชาติเนี่ยมันก็จะตามมีตามเกิดเนาะต้องมีโคนกับปลายอ่ะตอนนี้มันเป็นแบบ มัน <laughs> พยายามแบบสางให้มันอยู่ด้วยกันชิดๆกันก่อนแล้วกัน เราก็จุ่มปลายตรงกาวก่อนก็ได้แล้วนี่ทำให้ปลายมันเป็นก้อนเดียวกันให้ได้ก่อน แล้วเราก็จะได้ตัว ขนหมออ้อยที่คิดว่าจะเอามาเป็นชิ้นส่วนในการทำพู่กันนะครับ texture ดูตุปัดตุเป๋นะครับคิดว่าตัวขนเนี่ยไม่ได้เหมาะที่จะเอามาทำเป็นพู่กันเนาะแต่ว่าวันนี้เราจะมาทดลองดูเนาะด้วยความที่ถ้าเป็นพู่กันมันไปทิศทางเดียวกันมันน่าจะดีไงพอเป็นขนหมอยอ่ะมันจะแบบว่าเบ้ซ้ายเบ้ขวาเบ้ซ้ายเบ้ขวาแบบตามใจฉันนะเดี๋ยวต้องมาลองดูเนาะว่าตอนใช้จริงมันจะเป็นยังไงนะครับโอเคเดี๋ยวเราจะลองยัดลงไปในนี้ดูเราจะใส่หัวเชื้อที่เป็นกาวลงไปก่อน เป็นพู่กันที่ฟูมากนะตอนนี้ ด้วยความที่มันเป็นด้ามแรกนะมันอาจจะแบบไม่ค่อยเนียบเท่าไหร่ถ้าทำไปสักหลายๆด้ามอาจจะแบบว่าจับจุดถูกว่าเราควรจะเรียงตัวขนยังไงให้มันอยู่เท่ากันได้เพราะตอนนี้มันจะมีแบบเห็นความเป็นสูงต่ำสูงต่ำของตัวเส้นนะของตัวขนนะแล้วก็ตัวด้ามตอนนี้ค่อนข้างลึกนะครับเราไม่รู้มาก่อนไงว่าตรงนี้มันลึกเท่าไหร่อะไรเงี้ยในส่วนนี้แล้วเดี๋ยวเราจะมาแต่งทรงอีกทีนึงตอนหลังละกันทีนี้เราจะมาทำให้มันเข้าทรงมากขึ้นด้วยการใช้ตัวหลอดนะครับยากไปวัยรุ่น ไม่สามารถว่ะสวมเข้าไปมันต้องแบบ เละเทะซึ่งปกติแล้วไอ้ขนพู่กันเนี่ยเขาจะใช้กาวอะไรไม่รู้ในการแบบรูดให้มันเข้าทรงซึ่งกูก็ไม่รู้เหมือนกันแต่จริงมันก็ไม่จำเป็นต้องคุมขนาดนั้นนะ ใช้วิธีครอบแล้วค่อยรัด เนี่ยตอนนี้ครอบได้แล้ว ทำให้มันสั้นลงดีกว่าจะได้แบบอ่ะอย่างน้อยมีไว้หน่อยต่อมาเราจะเอาลวดมัดนะครับไม่มีความเป็นพู่กันส้นตีนอะไรเลย เหมือนต้องมีอีกมือหนึ่งมาช่วยเลยวะเบิกตัวผู้ช่วยหน่อยครับช่วยจับก้านให้หน่อยเป็นไงพู่กัน
ทำทำไมวะเนี่ย
เอาละแล้วเราก็จะได้พู่กันที่หน้าตาเหมือน High Quality นะครับแต่จะเป็น High Quality แทน ได้ไหมเนี่ย ก็ <laughs> ต้องได้แหละ อ่ะโอเคแล้วก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับกับพู่กันที่ใกล้เคียงหน้าตากับ High Quality นะครับแต่เป็น High Quality แทน เดี๋ยวเราจะลองใช้ดูกูว่าไม่ work นะแต่ว่าเดี๋ยวเราจะมาลองใช้ดูกับทั้ง2รูปแบบนั่นก็คือเป็นสีน้ำและสีอะคริลิกนะครับว่ามันอุ้งน้ำดีไหมแต่โดยรวมดูหน้าตามันดูแบบอุ้งน้ำนะเหมือนเสื้อกันฝนเลยอะมันอุ้งแบบเหมือนมึงไม่ดูดน้ำเข้าไปเลยด้วยซ้ำอ่ะไม่รู้มันจะอุ้งเกินไปหรือเปล่านะครับโอเคอันนี้เดี๋ยวเราจะลองพู่กันขนหมออ้อยด้วยสีน้ำก่อนนะอันนี้ใช้กระดาษอย่างแพงเลยนะใช้ของอาเช่นะ จะได้แบบว่าไม่มีข้อกังขาว่าเฮ้ยมันแย่เพราะกระดาษหรือเปล่าอะไรเงี้ยจะได้รู้ว่ามันแย่เพราะขนหมอยนี่แหละรู้สึกว่าต้องใช้อย่างนุ่มนวลมากเลยกลัวมันหลุดออกมานะ เพราะด้วยความที่เราเป็นมือคนนะไม่ใช่โรงงานจะลองด้วยสีส้มนะครับอ๋อตอนนี้สิ่งที่เห็นคือขนหมออ้อยกูร่วงมาหนึ่งเส้นแล้วนะครับโอเคลองดู <laughs> หมายความว่าปกติแล้วพู่กันเนี่ยมันจะน้ำทั้งหมดเนี่ยมันจะมากองกันที่ปลายขนนะครับแต่ว่าพอเป็นขนหมอยที่มันแบบยุกยักยุกยักเหมือนมันแย่งกันอุ้งน้ำมันเองนะครับไม่ตกมาสู่ปลายพู่กันมันขีดด้วยปลายพู่กันเนี่ยไม่ขึ้นเลยนะแต่ถ้าขีดเต็มๆพู่กันเนี่ยก็จะ ได้อยู่อันนี้เดี๋ยวให้ผู้เชี่ยวชาญสีน้ำมาลองดูนะครับอันนี้มีหมอยหนึ่งเส้นลงไปอยู่ในสีส้มแล้ว <laughs> สองเส้นด้วย
นี่ลงน้ำก่อน
<laughs>
เอา
ไม่มีน้ำลงมา
เออแบบ
มันไม่อุ้งน้ำใช่ไหม
เอ้ยคือมันอุ้มนะ <laughs> แต่มันไม่หยดเลยดูดิ
มันอุ้งเกินใช่ไหม
เออแต่ว่ามันไม่ลงไปในกระดาษมันยังอยู่ข้าง
เพราะมันอุ้งอยู่ที่เส้นใช่ไหม
เออ
กลายเป็นว่า
อุ้ยหล่นอะ
ขนเพชรอยู่ในงาน คือปกติขนเนี่ยยิ่งอุ้งน้ำยิ่งดีใช่ไหมในการทำสีน้ำอ่ะแต่กลายเป็นว่าอันนี้มันอุ้งดีเกินทำไมอุ้งแล้วถึงดี
ใช่ ถ้าปกตินะแบบมันจะเป็นพู่กันขนสัตว์ใช่ไหมมันเก็บน้ำได้เยอะปุ๊บแล้วมันก็จะลากไปตามกระดาษแล้วน้ำก็จะลงมาแล้วพื้นที่ที่ระบายได้มันก็จะเยอะขึ้น
อ๋อคือมันไม่รีบแห้งทำให้น้ำในพู่กันยังอยู่นานๆแล้วก็รูดได้นานแต่ทีนี้กลายเป็นว่าไอ้พู่กันขนหมอยเนี่ยมันอุ้งน้ำดีจัดแต่ว่ามันดีเกินไปมันดีจนมันอุ้งน้ำอยู่ในตัวขนนะจนแม่งไม่ออกมาจากขนเลยคุณสมบัติอุ้งได้ดีเกินไปนะครับ
เออ คือมันอาจจะเป็นที่แบบเชฟของมันก็ได้ถ้าเกิดว่าลงน้ำอย่างนี้ใช่ไหม แล้ววางนอนเงี้ยแล้วลงมามันก็ได้อยู่
อยู่ในมิติที่ถูกด้านด้วยใช่ไหม
เออฮะทีนี้ก็จะแบบค่อยๆปล่อยสีลงมา
ลอง เฮ้ยได้อยู่นะ
เออ <laughs> ตลกอ่ะมันหล่นอ่ะ
<laughs> เอาถ้าตัดเรื่องหล่นออกไปอ่ะ
ก็ใช้ได้นะติดเต็มสีฉันเลยอ่ะ
<laughs> เอ้ยแต่มันได้อยู่นะเนี่ยพอปริมาณน้ำมันถึงอ่ะเราก็กรีดออกมาเป็นเส้นได้เหมือนกันนะ
จะลงจากอ่อนไปเข้ม
อ๋อนี่จะทำให้มันเป็นสี่เหลี่ยมใช่ไหม
คือปลายมันก็เล็กอยู่แล้วมันก็ยังแบบว่าทำเป็นเส้นได้
อาจจะต้องใช้ความพยายามหน่อยในการสร้างรูปทรงเส้น
ใช่ คือปลายมันแตกด้วยแหละแบบหลายแฉกเกินอ่ะ
ขนมันหนาแล้วก็หยิกเกินนะสุดท้ายนะครับเรามาลองใช้สีอะคริลิกกันบ้างนะครับแต่กี้ในทางด้านสีน้ำเนี่ยเรารู้แล้วนะว่าอุ้งน้ำดีนะแต่มันดีเกินตัวขนเนี่ยค่อนข้างจะไร้ทิศทางเกินไปทำให้น้ำมันไม่หยอดลงมาจนถึงปลายเส้นนะครับถ้ามีวิธีทำให้หมออ้อยมันไม่หยิกแล้วมันก็รวบกันเป็นเส้นเดียวกันได้มากกว่านี้อาจจะใช้กับสีน้ำได้ดีเลยนะครับต่อมาเป็นสีอะคริลิกครับสีอะคริลิกเนี่ยอาจจะจำเป็นต้องใช้เนื้อสีค่อนข้างมากนะครับมาดูกันว่าจะเป็นยังไง เรามาดูครับปะ เฮ้ย ว่าไปมันก็ไม่ได้ดีอะแต่ว่ามันเอาจริงมันก็ใช้ได้นะเฮ้ยนี่โอ้โห ลากได้สุดโคนอยู่นะแต่ว่าด้วยความที่มันพอมันอุ้งน้ำอะสีอะคริลิกที่จริงแล้วมันต้องแบบมันต้องไม่ช้ำน้ำอย่างนี้นะแต่ด้วยความที่พอพู่กันมันอุ้งน้ำมากๆอะมันทำให้ตอนระบายแล้วมันยังติดน้ำลงไปด้วยนะครับ อันนี้จะทำแบบบางไปหนานะใช่ไหม ได้อยู่ได้ texture แบบโดยที่ไม่ได้ตั้งใจนะเป็น texture แบบแปลกๆเลยขรุขระขรุขระคือบางทีเราต้องการตัวผลงานที่มันค่อนข้างจะแบบมีส่วนที่ขรุขระโดยที่ไม่ได้ปั้นขึ้นมาเองอ่ะไม่ได้จุดขึ้นมาเองอ่ะแล้วมันเป็น texture จากธรรมชาติอ่ะอันนี้เป็น choice ที่อาจจะลองทำดูได้นะครับแต่ใครไม่จะไปตัดขนหมออ้อยตัวเองมาลองวะ ไม่แย่นะครับแค่ไม่ได้ดีเฉย ควบคุมเส้นยากนะครับค่อนข้างยากเลยไม่ค่อยติดด้วยเรื่องปกติแล้วมันต้องหมุนไปด้านไหนของพู่กันมันก็จะไม่ได้มีเส้นเพเยอเพเยอแบบนี้ไงมันก็จะแบบว่าสมมติด้านนี้สีหมดแล้วเราก็หมุนไปอีกด้านหนึ่งเพื่อระบายแต่นี้คือทำไม่ได้นะครับต้องเลือกด้านใดด้านหนึ่งเลยที่มันเรียบที่สุดเรียกได้ว่าใช้งานค่อนข้างยากละกันแต่ว่าถามว่าใช้ได้ไหมมันได้นะมันก็ระบายได้แต่ว่าสำหรับคนที่ชอบงานแนว abstract หน่อยละกันตัวเนื้อสีมันจะไม่เรียบนะด้วยความที่ตัวพู่กันเนี่ยมันจะมีแบบความแตกๆของเส้นอยู่เพราะฉะนั้นตอนเราลากเส้นไปเนี่ยมันจะไม่เรียบเนียนซะทีเดียวนะครับจะเป็นทีแปลงถ้าต้องการผลงานที่แบบว่าเน้น texture อะไรเงี้ยดูเป็นแบบวิถีเส้นอ่ะฟึบเป็นไงก็ได้อยู่นะ เป็นไงเส้นก็จะแบบ แปลกตาไปนะครับมันจะไม่เนียบอะสมมติจะเขียนสอเสือใช่ไหม โอ้เขียนไม่ค่อยติดเลยว่ะ มันก็เป็นแบบใหม่ๆนะแล้วแต่ชอบหรือถ้าจะลงสีให้มันแน่นจนเต็มได้จริงๆอ่ะมันก็ทำได้แต่แค่ยากหน่อยนะทดลองประมาณนี้แล้วกันเนาะลองล้างดูว่ามันล้างได้ไหมในขณะที่ล้างเนี่ยก็อาจจะมีสักเส้นหนึ่งอ่ะที่ร่วงลงไปนะ <laughs> ด้วยความที่เราไปล็อกทำมือเนาะเป็นแบบว่าเนี่ยมันจะเป็นการล็อกด้วยมือเพราะนั้นมันอาจจะไม่ได้แน่นขนาดนั้นจนทำให้เส้นไม่ร่วงนะนี่มาลองลูดดูปื๊ดติดเต็มมือเลยเฮีย <laughs> มันเป็นแบบว่าต้องล็อกได้ดีกว่านี้นะครับแล้วก็ตัวเส้นเนี่ยค่อนข้างจะหนาเนาะโอเคอ่ะก็ขอสรุปเลยแล้วกันว่าพู่กันที่มาจากขนหมอยเนี่ยเรียกได้ว่าทำได้จริงนะทำได้จริงใช้ได้จริงแล้วก็สามารถสร้างความแตกต่างแล้วกันบางทีแล้วเราใช้อุปกรณ์เดิมๆอ่ะอุปกรณ์ที่มันดีอยู่แล้วขายมาอยู่แล้วเนี่ยบางทีมันก็จะได้อยู่แบบนั้นเนาะแต่ว่าบางทีแล้วบางคนบางศิลปินเนี่ยเขาก็จะพยายามไปหา texture ใหม่ๆอุปกรณ์ใหม่ๆเช่นกูไม่ใช้แปรงพู่กันแต่กูใช้ลูกกลิ้งของสีทาบ้านอะไรเงี้ยกูใช้เข็มขัดหนังงูมาจุ่มสีและนาบลงไปปรื๊ดกลายเป็น texture แบบหนังงูอะไรเงี้ยศิลปะมันไม่ใช่แค่อุปกรณ์อย่างหนึ่งแล้วมันจะ fix ว่านี่แหละคือศิลปะนะศิลปะมันคืออะไรก็ได้เลยทุกอย่างล้วนเป็นศิลปะเพราะฉะนั้นแม้แต่ขนหมอยเนี่ยก็เป็นอุปกรณ์ศิลปะได้เช่นกันนะครับโอเคถ้าใครอยากจะลองดูก็ลองดูแล้วกันนะครับแต่ว่า ถ้าให้พูดว่านับเป็นอุปกรณ์แบบใหม่ๆมันได้ไหมมันได้นะแต่ถ้าต้องการเส้นที่เนี้ยบเส้นที่คมเส้นที่ปกติอยู่แล้วอ่ะก็ไปใช้พู่กันที่เป็นขนสังเคราะห์แล้วกันนะราคาถูกๆอะไรเงี้ยใช้กับสีอะคริลิกได้แต่ถ้าเป็นสีน้ำยังไงซะถ้าอยากได้คุณภาพที่ดีสุดท้ายแล้วมันจะกลายเป็นการเบียดเบียนสัตว์สิ่งมีชีวิตตัวเล็กอะไรอย่างงี้เนาะอาจจะเหมาะสำหรับคนที่ทำงานกับพีต้าแล้วกันนะแบบว่ารักสิทธิสัตว์อะไรเงี้ยก็ลองไปใช้ขนของตัวเองดูนะครับอาจจะเป็นขนของผมขนของหนวดหรือขนของขนหน้าแข้งอะไรก็แล้วแต่ลองไปจินตนาการของเราเลยเอายังไงวันนี้บ้านกูเองและพู่กันขนหมออ้อยก็ขอลาไปก่อนนะครับบ๊ายบาย อุ้ย มาแอบดูอะไรตรงนี้ ถ้าอยากดูมากกว่านี้ก็สมัครสมาชิกซ่องสุมหลังบ้านดิ จะได้ดูทั้งคลิปพิเศษเฉพาะสมาชิก ไลฟ์สดเต็มย้อนหลัง ตอบคอมเมนต์ก่อนใคร แถมมีเวิร์กช็อปวาดรูปของบ้านกูเองด้วย อ้าวสมัครยัง สมัครเลย สมัคร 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 จะได้เปิดประตูบ้านให้ อ้าวเดี๋ยวไปเจอตรงนู้น สมัครยัง สมัครดิ สมัคร เร็ว เอ้า กูไปเปิดประตูให้แล้วเนี่ยมึงออกมาได้แล้ว